เอาใหม่ดิ
เสียงกรี๊ดมา
ฉันชื่อดำดงอยู่ดงมองไปไม่เคยเจอแสงสีที่สวยมากมายไม่มีบอยไม่มีลมไม่มีน้ำไม่มีไฟอยู่โสดโดดเดียวกับแสงเดียวดาว
เสียงกรี๊ดมา
อยากจะมีแฟนเกี่ยวแพ้ข้างกายปู่กับย่าตาคู่กับยายไม่สวยไม่ใช่คุณเอ็กซ์จะตายที่รักกันแล้วก็ไม่เคยไม่เคยจะมีทีเด็ด ลง โอ้โอ้ ตายแล้ว
หนึ่งสเต็ป
เออ พอได้แล้ว โอ้ยเจอสักทีหนึ่งเถอะ ไม่ต้องเต้นโชว์มากนักหลายหรอกเด็ก เขาไม่ได้อยากเห็นเองเต้นเขาอยากเห็นเองร้อง
วันนี้ดำดง ภาคเสียงโคราชรับชมครับ
โอ้ไม่ได้พากตั้งแต่ฉันคนโคราชฉันก็พูดเป็น เนาะ ฉันพูดตรงนี้นะฉันสบายใจฉันแหละฉันได้พูดเพราะว่ามีคนฟังฉันออก เอาเถอะเอาเถอะราชบุรีก็ราชบุรีต่อแม่ ฉันที่เอาให้งงเลยเด้ เขินไหม เต็มหน้าเต็มพ่อก็นั่งอยู่ข้างหลังพ่อฉันน่ะ พ่อบอกลูกมึงเป็นขนาดนี้เลยนี่วะ บอกฉันไปเล่นตะนุนฉันเหนือไม่เท่าเก่าก็มาและเด้อแม่ จ้า เดี๋ยวมาถ่ายกันตอนโอ้แม่ หอยมาขามเนี่ยหนูก็โต๊ดแต่ที่เนี่ย โต๊ดเลยโต๊ดเปื่อยเลยเดี๋ยวเหม็นเขียวอึบเลยเดี๋ยวเนี่ย โอ้ขอบคุณครับ จ้า เดี๋ยวก่อน แม่ หนาวไหม หนูเห็นหนาว จ้า ขอบคุณตรงจากพี่ไม้ก่อน เพิดแม่ โอ้ย แต่ละอย่างแต่ละวันเลยแม่ฉันให้แต่แบบนี้
แม่วันนี้มาบ้านตัวเอง
ทำไมอีกอะ ทำไมอีก
คุณพูดภาษาอะไรผมฟังไม่รู้เรื่อง
คนนั่นไงแม่เขา ราชบุรี ไม่เอา เวลาหนูเล่นตะนนหนูพูดภาษากลางตะเข้าหนูเจ็บกุ๊กลิ้นเมื่อกี้ โอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะจ๊ะแม่นะจ๊ะขอมีความสุขความเจริญกันไปเลย เอาอวยพรแม่จะงงขอบคุณครับ ก็จัง เอาละที่นี่แหละ เอื้อเปิด จ้าแม่จ้า วันนี้เราคอยดูเธอ เขาฟังไม่ออกเลยหนูจะพูดในเรื่อยให้เปื่อยเลยคอยดูวะ คอยดูวะ เฮ้ยดูด้วยถิ่นใครเลยเนี่ย ไอ้อ้วน ดูในถิ่นใครออกให้ได้ด้วย โคราชเอ้ย หาเรื่องให้แล้วเคลียร์ให้ได้ โอ้โห ชีวิตสบายใจได้เวลามานี่น่ะ เพราะว่ามันพูดได้ไงแม่ อยู่ตะนู่นน่ะ เวลาพูดตะเขาหนูเจ็บกกลิ้น พอเจ็บกกลิ้นพูดเองพูดภาษากลางไม่ค่อยได้ดอกเด้อ แต่ว่าพูดราชบุรีป๋อเลย ดีดีเข้าใจหรอดีคนเนี่ย โคราชเอ้ย เอาลูกเขยมาฝาก โอ้ยพอแล้ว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  พอแล้วเว้ยพอแล้วเว้ยเขินเว้ย หนูเขินเขินเนี่ย จากวันหนูเล่นสวยๆพ่อก็ไม่มาดูหนูดอก พอหนูเป็นกันนี่ก็มานั่งดูนั่นน่ะ หน้าดำปื้ดอยู่ทางหลังเวทีน่ะพ่อหนูน่ะ ขอบคุณค่ะ งานปุ๋ยชาวไร่นะจ๊ะ ที่ให้ปุ๋ยหนูนี่ โอ้ จ้ะไปหาแฟนดีกว่าน้องงั้น
เดี๋ยว ไปหาใครนะ
ไปหาแฟนหลวเนาะ คนมีแฟนก็ไปหาแฟนหลวเนาะแม่เนาะ
พูด เนาะนี่แปลว่าอะไรอะ
โอ้เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะแม่เห็นไหมล่ะ เคยเนาะน้องเนาะไอ้พูดไม่รู้เรื่องฟังไม่รู้ความเลยนั่นน่ะ โอ้โหลาดลีโอ้โหลาดลีบ้านเองเรียกมอไซค์บ้านเขาเรียกว่าเครื่อง
บ้านผมเรียกว่ารถเครื่อง
บ้านนี้เรียกมอไซค์
แล้ว บ้านคุณเนี่ยมอเตอร์ไซค์วินเรียกว่าอะไร
เอ้าก็เรียกมอไซค์วินนะเนาะ
บ้านผมเรียกว่าเมเครื่อง
บ้านเองเป็นที่ราบสูงอะเนาะ บ้านเองที่ราบสูงเองก็พูดนั่นกูอะ หาแฟนดีกว่าเนาะทำไง
แฟนชื่ออะไรจ๊ะ
โอ้ เอานี่เดี๋ยวยืนอยู่นี่ตาเตอยู่นี่นะ
อันนี้คือเขยโคราชใช่ไหม
เอาบอกฉันบอกเขาแล้วฉันบอกเขาแล้วว่าฉันเอาโคราชเอ้ยเอาเคยมาฝากฉันว่างี้
ถูกใจใช่เลยใช่ไหม
โอ้ฉันก็ไม่รู้แต่จะถูกใจฉันแค่นั้นแหละ
โอ้อาการดำดงนี่มันระเวิกระวืนแถวอะ
เออ ถ้าฉันระวังระเวินไงก็ลำลาลำลายวะ เอาทั่ว เอาทั่ว พวกโคราชใจดีอย่าให้ใจดำเด้อ ข่าเป็นข่าขิงเป็นขิงตะไคร่เป็นตะไคร่โอ้ไม่ใช่ดอกเก ไปดีกว่าโนท่างั้น
โอ้ทำไมอาการสลวนแถวอะ
เอาเถอะเอาเถอะมันจะสลวนนี่มันแค่ฉากแรกเห็นไหมว่าหากันครืนกันครืนน่ะนะ
จะไปหาแฟนใช่ไหม
ไปหาแฟนดีกว่าถ้างั้น เออ เนาะแม่เนาะ ไปหาแฟนดีกว่าถ้างั้นชีวิตนะ โอ้ยยังหล่อเท่เนาะ
ขออนุญาตสักครู่ได้ไหมจ๊ะดำดงจ๋า
ทำไมอีกแกเฮ้ย
ถ้ากรรมการจะขอให้ดำดงจับรางวัลสักครู่ได้ไหมจ๊ะ
<laughs> มีอีรางวัลข้างนั้น
มีกี่รางวัลครับ8รางวัลใช่ไหมครับ503รางวัล303รางวัลแล้วก็200กับ102รางวัลครับ
แม่มา แม่มายืนตรงนี้มา มานู่นที่ นั่นหายมา แต่ว่าสัญญากันก่อน ได้เออนึกว่าจะจำทุ่มกัน เอาอย่าง
อ่ะเราจะจับ
ที่ล่วงก็ยัง
บัตร200กับ100ก่อนนะจ๊ะ อ่ะ
โอ้ตรงนี้มีที่นั่งดานี่ มาที่นี่ที่ เอาไหม8 รางวัลทั้งหมด
ดำดงจ๋า
โอ้เรียกเคยเรียกขยันเรียกแท้
200 กับ 100 ในอย่างละ1รางวัลหยิบมาก่อนเลยจะ2ใบ
2 ใบมา2 ใบ
บัตร200บัตร100เตรียมตัวครับ
200 100
ล้วงดีๆเด้อ
มีงูไหมนี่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  เอานี่เอาไม่เอา โอเค โอ้
เลขไอ้อย่างวะ
บัตรราคา200โซน C เลขที่นั่ง228